เพราะฉะนั้นเราจะใช้ประโยชน์ของตรงนี้ มาทำแว่นให้คนสายตายาว นะครับ ทุกๆวันนี้นะครับถ้าน้องๆคนไหนใส่แว่นนะครับโปรดจงรู้ไว้ว่าเราเป็นแว่นสายตาอะไรตอนนี้สายตาสั้นเพราะเด็กๆยังอายุน้อยอยู่นะครับสายตาต้องสั้นแน่นอนนะครับถ้าสมมุติเริ่มมีอายุแล้วนะครับอย่ามองพี่นะอย่ามองพี่นะครับเริ่มมีอายุแล้วเนี่ยสายตาจะเริ่มยาวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแว่นสำหรับคนสายตายาวไปนะครับก็ใช้เลนส์นูนโอเคไหมฮะน้องๆครับอ่ะเพราะฉะนั้นมีทริคจำง่ายๆครับสั้นเว้ายาวนูน โอเคไหมสั้นเว้ายาวนูนท่องไว้วันนี้กลับบ้านแล้วท่องไปเลยนะครับสั้นเว้ายาวนูน นะครับโอเคนะครับนี่คือประโยชน์ของทั้งสองเลนนะครับมานะครับน้องๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยครับจะเริ่มวาดการเกิดภาพของเลนนูนกันว่าเลนนูนเนี่ยเกิดภาพอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะสรุป concept ตรงคำพูดข้างบนนะครับอ่ะน้องๆมาดูรูปแรกครับ นะครับ พี่ฟิวจะเริ่มวางวัตถุไว้ไกลจาก center คือตรงนี้วัตถุตรงนี้ นะครับวัตถุตรงนี้เสร็จแล้วครับหลักการของมันคือแสงแรกครับยิงไปตรงๆครับติชแก้วแบบนี้ฮะเสร็จปั๊บไปตัดกับโฟกัสเห็นไหมครับนี่เป็นแสงเบอร์หนึ่ง แสงต่อไปครับเรายิงผ่านจุดศูนย์กลางของมันครับคือแบบนี้เห็นไหมครับ ยิงผ่านจุดศูนย์กลางของมันแบบนี้ ดูช้าๆนะครับ เดี๋ยวนะเรียบร้อยนะครับนี่เป็นแสงเบอร์2ครับเห็นไหมครับว่าแสงเกิดจากการตัดกันจริงๆนะครับ